สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกรรภิรมณ์ สิงห์โต คณะพยาบาลศาสตร์ รหัสนิสิต หก สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า ค่ะ จะมาเสนอเรื่อง power supply นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญอย่างมากต่ออุปกรณ์เกือบทุกตัวในระบบคอมพิวเตอร์นะคะ power supply นะคะของคอมพิวเตอร์นะคะ จะมีหน้าการทำงานนะคะ จะทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้านะคะ จาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็น สามจุดสาม โวลต์ หรือ ห้า โวลต์ และ สิบสอง โวลต์ค่ะ ตามความต้องการของอุปกรณ์นั้นๆนะคะ power supply นะคะ จะแบ่งเป็น สอง ชนิดนะคะ หนึ่ง แบบ เอ ที นะคะ สอง แบบ เอ ที เอ็กซ์ แบบ เอ ที นะคะ เป็นแหล่งจ่ายไฟที่นิยมใช้ในประมาณพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ โดยปุ่มเปิดปิดนะคะ จะทำเป็นการต่อตรงกับแหล่งจ่ายไฟนะคะทำให้เกิดปัญหาต่างๆนะคะ สอง แบบ เอ ที เอ็กซ์ เอ ที เอ็กซ์ เป็นแหล่งจ่ายไฟที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะคะ มีการพัฒนามาจาก เอ ที นะคะ โดยปุ่มเปิดปิดจะต่อตรงกับเมนบอร์ดนะคะ ก่อนนะคะ เพื่อให้ยังมีกระแสไฟหล่อลื่นเป็นอุปกรณ์ก่อนปิดเครื่องนะคะ